ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ທາງຢູທູບມາເບິ່ງສະໜາມຕະກ້ໍ ລາມອິນທາ 40 ຄູ່ເອກສີ່ຄູ່ ມີແຕ່ເດັດໆ ພີ່ນ້ອງ. ตอนนี้กำลังเตะกันอยู่ ดูสิ บรรยากาศแน่นหนา คนก็เต็ม รถก็เต็ม เจ็ดเนาะ พี่รอง 500 เนาะ โอเค 1,000 นะพี่
1,000 1,000
โอเคครับ ไปเล่นมาแล้วสองคู่ ได้มาแล้ว 1,500 นั่งทำเมื่อยก่อน ຖ້າເບິ່ງຄູ່ເອກ. ตอนนี้ก็วุ่นวายนะครับ
หยุดแล้ว หยุดแล้ว
ต่อ 5-2
ฝนหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้ว
ฮะ แจ้งบ่ แจ้งบ่ โทรศัพท์เจ้าเด้ บ่แจ้งว่าซั่น
สปป.ลาว
ครับผม สวัสดีครับ
เจ้าเล่นไพ่
เก่ง
โกงเลย
โอ้ บ่ ดีเลย ดี
สปป.ลาว เจ้าเล่นไพ่โคตรสุดยอดเลย ข้อยเคยดูคลิปเจ้าอยู่
นี่อาจารย์ข้อยนี่
ข้อยไม่เล่นกับเจ้าหรอก
นี่อาจารย์ข้อยนี่
มีเป็นล้านก็เสียเจ้าเลย นี่ สปป.ลาวนี่
แม่น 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 เมื่อกี้ไม่เกมพี่แว่นโวยเลย ขอบคุณครับ
อยู่ในสนามนี่มีแต่คนรู้จัก
โอ้ ครับผม
ผม FC
ขอบคุณครับ พี่แว่นโวยเลยไม่เกมลูกนี้ เขาบอกว่าอยากเต้นแล้ว อยากเต้นแล้ว อยากเต้นแล้ว เรียบร้อย สวย
ตีหัว ตีหัว ตีหัว
เรียบร้อย ได้เต้นแล้วครับ ได้เต้นแล้วครับ ได้เต้นแล้ว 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 500 ได้เต้นบ่
เรียบร้อยดี เรียบร้อยดี FC FC
เรียบร้อย จ่าแฮกกินครับ บวกมาอีก 500 ข้อยเข้าสามคู่เลย แต่ว่าเก็บ 5 เก็บ 10 คู่แรก 1,000 คู่สอง 500 คู่นี้ 500 ครับ ครับผม
เราก็ได้อยู่
เจ้าลงคู่นี้บ่ โอ้ ไอ้นั่น ข้ามหัว เดี่ยวบ่
เขา 3-2
เจ้าสองเขาสาม เสื้อแปร ข้ามหัว โอ้ หนึ่งบางสั้นของแท้พี่น้อง
เป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บ
มาพร มาพร
หนึ่งบางสั้นครับ สนาม เรียน 3-2 เอาฝั่งนี้ต่อนะ ฝั่งนี้ต่อ พี่รอง 1,000 ผมเอา
หนึ่งบางชันรอง
หนึ่งบางชันรอง โอเค เออ ครับ ตึง
พร้อมครับ 7 4
ลอง400-500ครับครับ เอา ว้าวไอ ทีมงานฝั่งเตยซันตินบอกว่าอยากเต้นแล้ว ขอเม็ดเดียวได้เต้น ขอเม็ดเดียวได้เต้นแกะมาลูกนี้ แกะมา แกะมา แกะมาเรียบร้อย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 พี่น้อง เรียบร้อย เดี๋ยวเต้น เรียบร้อย
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ เพิ่นว่าใจก็ผ่ามาโดนแล้ว
รู้เรื่อง
เป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บ จบข่าว
เรียบร้อยเข้าวินแล้วสี่แล้วคู่ที่สี่แล้ว เข้าวินคู่ที่สี่แล้วพี่น้อง
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบตลาดคุณวุ่นวายเลยพี่น้อง คู่ต่อไปเจอชิดบางพีกับมาติน
คนไหน คนรู้จักกันนะ
ไปครับ วอร์มนะครับชิดบางพีเจอกับ มาติน 5-4ผมลองนะผมเอาชิดลองนะเอามาตินลอง โอเคครับ ลอง 4,000 พี่ผมเอามาตินไอพี่เอามาตินต่อนะผมเอาชิดลอง 2,000 4,000 2,000โอเคครับ คะแนน4-5
ไปพี่ไป
แปลกว่าวันนี้มาตินไม่ถอดกางเกง เม็ดหนึ่งนี้จะได้ราคา โอ้โหแก้มาดี
เนี่ยยากเห็นไหมเนี่ย
เบิ่งข่อยอยู่บ่ เดี๋ยวบัดนี้จะเบิ่งเจ้าเองเด้อ ข่อยสิเอาลง
โอ้ย แว่นตาแม่
โอ้ย มีแผลได้เลย มีแผลได้เลยนี่
โอ้ย มีหลายแผลอยู่
โอ้ หลายแผลอยู่
นี่ไง
พี่เจ้ามาเกี่ยวเลย
อย่าให้พี่กันโมโห
ไอ้น้าหมี เอาตาแว่นมาไว้ฝั่งนู้นหน่อย จ้าง 1,000 เสมอแต้มหน่อยพี่ เท่าไหร่ 20 ผมลองนะพี่
แล้วเมื่อกี้เราต่อเขาไม่เอา
อ๋อ หน้าตาไม่ดี
ไม่เป็นไรพี่ ออกก่อน เฮ้ย ราคาไหน ราคาไหน แล้วแต่ สอง
พี่แว่นบอกว่าสูสี ยอมโพด ยอมโพด มา ราคาได้เล่นอย่างเงี้ย ถ้าใครเหม่อครับได้เล่น สูสี พี่แว่นบอก สูสีแล้ว สูสีแล้วใครกินนะพี่ สูสีแล้วใครกิน ฝั่งนู้นกินใช่ไหม โอ้ สุดยอด ผมเข้ามาตีนเรื่องเรื่อง เรียกหัวเสิร์ฟไม่ติดไหม
เอางี้ เนี่ย พี่
เออ เคลียร์แผลกัน
ชนะไงมันก็ได้กับมึงไง
แล้วจะไปพูดทำไมของที่มันเป็นไปไม่ได้ ของที่
เออ เคลียร์แผลกัน
มันไม่ชนะหรอก เฮ้ย เหมอเสิร์ฟ เอาไอ้ เหมอเสิร์ฟ
สองรอง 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 1,000 5-2 รอง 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 5-2 รอง
2 ต่อ 2
พี่สองเอาไป 1,000 ผมลองนะ เอามาร์ตินต่อ โอเค ผมชิดรอง รอง 1,000
พอแล้ว พอแล้ว เอาอีเสิร์ฟแล้ว
โอ้โห ลูกนี้เหนือชั้นมากเลย สุดยอด สุดยอด ลูกนี้ ลูกนี้ถือว่ากล้าเล่นมากเลย
ซ้อมมาดีมาก
แม่น
แม่นด้วยเว้ย
สุดยอด สุดยอด สนามมีผลกระทบ มองแล้วคู่นี้ เพราะสนามเนี้ย โอ้โห
9 6
สวยลูกนี้ เรียบร้อย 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 เพิ่งเห็น เพิ่งเห็น รอจังหวะนี้มานานแล้ว รอถอดกางเกงนี่มานานแล้ว เท่าไหร่ โอ้ย เหลือ 3 แต้ม เอาเลยครับ ตลาดหุ้นตอนนี้วุ่นวายแล้วครับ มาเต็น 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 เอ้ย วันนี้พี่มาเล่นเหมือนเดิม
ตาย ตาย
เรียบร้อยวันนี้ ไม่น่ามีปัญหาวันนี้ ดูจากสถานการณ์แล้ว เหลี่ยมนี้ เหลี่ยมนี้ โอ้ มองเห็นหมดแล้ว เรียบร้อยวันนี้ เมียบอก ก่อนออกจากบ้านเมียบอกว่าให้มาเล่นมาติน
5 ต่อ 5 5 5 5
นี่ 5 แล้วครับ 5 แล้วครับ คะแนน 11 ต่อ 6 เบิ่งเจ้าเองบัดนี้
บ่ บ่ บ่
นี่เจ้ามาเชียร์ลูกชายบ่
มาเชียร์ลูกชายข้อยเลย อัดเลย
เก่งเนาะลูกชายเจ้าเนาะ ลูกเสิร์ฟสุดยอดเลย
ให้มันชนะซะก่อนจังว่าเก่ง
โอ้ย แต้มขาดแล้ว 9 ต่อ 4 แล้ว
ให้มันชนะก่อนหัวหน้า
โอ้ จะเบิ่งฟาดพุ่น โอ้ย สุดยอด ขณะนี้เวลาตี 3 แล้วครับ ลูกเกมด้วยนี่ แกะ โอ้ มา ให้เจ้าเลือกเสมอนี่ ปิดบ่ เกมนี้ เอา ฮะ
หนึ่งบางชันยังสู้ไม่ได้เลย
สองรองให้
บ่เกม
สองรองให้ 500 ผมว่าปิด
บ่
เอา เรียบร้อย เกมไหม
บ่เกม ไม่เกม
ฮะ สองรอง
เสมอบ่เกม 100
สองรอง
สองต่อไม่เกมนี่
ฮะ
สองต่อไม่เกม ให้รอง 100
โอเค 200 ก็ได้
200 ไม่เกม
โอเค ผมรอง 200 นะ โอเค จ้างเกมเลย โอเค จัดไป
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เรียบร้อย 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 ไอ้รอ จ้างเกมโลด
สุดยอดว่ะ
เรียบร้อย
ไปนะลูกพี่
ครับผม
เรียบร้อยครับ ตัดไปถึงเอาละ
เกมไปแล้วพี่น้อง วันนี้
โอเคครับ ถ่ายรูปไปด้วยครับ
ตี 2 ครึ่งนะ สไปเก่งว่ะ
แล้วก็กองบีบครับ
เรียบร้อย รับรางวัลแล้วพี่น้อง มวยได้ค่าตัวเป็นนักมวยเลยเนาะ ครับ หยัง โอ้ จื่อคนผิด โอ้ย จำได้ ยายมอนอยู่ลาวคุณ ครับผม ไปเลย นี่รับรางวัลแล้ว ไอ้ยูเวนตุส เสื้อยูเวนตุสเลย
กองบีบครับ มา
โอเค มาร์ติน โอกาสหน้าเจอกัน
ได้ครับ
ครับ กลับแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัย
ครับผม ขอบคุณมากครับ เดิมเหมือนเดิม
ได้ครับ
ครับผม